โอ้โหอยู่นี่มาดิอยู่นี่มาอยู่นี่เราตั้งอยู่นี่เรา โอ้โห อันนี้4 โมงกว่านะครับหมอกแน่นนะฮะ นี่ นิต้าไปไหนเนี่ยนิต้าไปไหนเนี่ยนิต้าไปไหนเนี่ย ดูดิ โอ้โห นะครับหมอกเพียบเลยนะครับเนี่ยครับนี่ผาอีนะครับ ผาอีนะครับ นี่นะฮะ เห็นไหมฮะ สวยมากนี่แบบจะเที่ยงแล้วนะครับหมอกยังแน่นอยู่เลยนะฮะ นะครับ โอ้ มีห้องนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปกินกาแฟกันนะครับ นี่อันนี้อยู่นี้นะครับโอ้โหอยู่นี้มาเชียงรายนะแม่สายนะครับ อ๋อ อานิต้า อานิต้า โอ้ นะครับ เยี่ยมยอดเยี่ยมยอดครับบรรยากาศดีนะครับ